MG S5 EV ใหม่ SUV ไฟฟ้า 100% เปิดตัวในไทยที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 โดยเน้นจุดขายที่อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 6.1 วินาที พร้อมแบตเตอรี่ที่วิ่งได้ไกลสูงสุด 550 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC เคาะราคาจำหน่ายที่ 719,000 บาทครับ
I always stay up, don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality.
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ล่าสุด MG ประเทศไทย นอกจากจะเปิดตัว New MG IM6 SUV Coupe ดีไซน์สุดหรูไปแล้ว ภายในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ก็ได้เปิดตัว MG S5 EV รถยนต์ไฟฟ้า 100% ตัวใหม่ในไทย พร้อมรายละเอียดและราคาจำหน่าย ซึ่งมันเป็นตัวแทนของ MG ZS EV ในพิกัด B-SUV ขับเคลื่อนล้อหลัง ที่สร้างบนพื้นฐาน SAIC Motor แบบเดียวกันกับ MG4 โดยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยครับ
Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be
สำหรับ MG S5 นั้นได้ถูกพัฒนาให้เป็นรถ B-SUV บนแพลตฟอร์ม Modular Scalable Platform สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะที่ติดตั้งแบตเตอรี่แบบ Cell to Pack พร้อมการกระจายน้ำหนักด้านหน้าและด้านหลังแบบ 50-50 โดยมากับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Five Link ที่ถูกปรับจูนเป็นพิเศษ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนน และช่วยลดแรงต้านทานในการขับขี่ มาพร้อมดิสเบรกและพวงมาลัยที่ช่วยเพิ่มความฉับไวในการตอบสนองและการควบคุมที่แม่นยำมากขึ้น
Keep going till I got it. I won't give up.
สำหรับขนาดและมิติตัวรถจะมีความยาวอยู่ที่ 4,476 มิลลิเมตร กว้าง 1,849 มิลลิเมตร สูง 1,621 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,730 มิลลิเมตร อีกทั้งยังมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำเป็นพิเศษ เพียง 530 มิลลิเมตร ที่ช่วยเพิ่มการควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้น และยังมีการกระจายน้ำหนักที่เพลาด้านหน้าและด้านหลัง 50-50 และยังมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำเพียง 0.28 CD เท่านั้น โดยจะได้ล้ออัลลอยขนาด 17 และ 18 นิ้วให้เลือก ซึ่งจะมีขนาดใกล้เคียงกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน ได้แก่ Geely EX5 Neta X Deepal S05 Omoda C5 EV และ Aion Y Plus
Different disabilities, so do better. Work hard under pressure. If you got no time.
ในด้านงานดีไซน์ภายนอกนั้นจะมากับความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ด้านหน้าจะมาแบบปิดทึบ ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้าแบบแยกส่วน 2 ชั้น ด้านบนจะเป็นไฟ Daytime Running ทรงเรียวยาว ที่วางเรียงต่อกัน 3 ดวง ส่วนชุดไฟส่องสว่างด้านล่างจะอยู่ในกรอบทรงสี่เหลี่ยมคางหมู มาพร้อมกับระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ โดยจะมีช่องดักอากาศเชื่อมต่ออยู่ด้านล่าง ขณะที่ด้านท้ายจะมีการออกแบบไฟท้ายแบบ LED พาดยาวตลอดความกว้างของด้านท้ายของตัวรถ ที่ดูแล้วคล้ายกับ MG4 แต่เติมความสปอร์ตและดุดันด้วยชุด part แต่งสีดำรอบคันของตัวรถที่ใช้ด้านล่าง รวมถึงภายในห้องโดยสารนั้นจะเน้นการออกแบบที่ดูพรีเมียมทุกสัมผัส สะดวกสบายในทุกมุมมอง ด้วยการออกแบบภายในที่เรียบง่าย พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ตกแต่งด้วยสี two-tone เทาดำ โดยการตกแต่งภายในจะใช้วัสดุแบบ soft touch และมาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว โดยมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape วางอยู่ด้านหน้า มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัส ขนาด 12.8 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย รวมทั้งยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iSmart 3.0 ส่วนเบาะนั่งจะรองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่ง ตัวเบาะจะหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์ โดยในรุ่น V นั้นจะมากับรูระบายอากาศ ตัวเบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่ปรับได้ 6 ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง ขณะที่เบาะนั่งด้านหลังจะปรับพับได้ 60-40 มาพร้อมกับที่เท้าแขนและที่วางแก้วน้ำ โดยติดตั้งหลังคากระจกที่มีความยาวไปจนถึงเบาะแถวที่ 2 ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายจะมีความจุที่ 453 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงจะขยายพื้นที่ได้มากถึง 1,441 ลิตร อีกทั้ง MG S5 จะถูกติดตั้งระบบ ADAS ที่มากับกล้อง 5 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 4 ตัว ระบบ MG Pilot Driving Level 2 กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ฟังก์ชันแสดงภาพใต้ท้องรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมรถยนต์ด้วยแอปพลิเคชันจากระยะไกลเป็นต้นครับ
Hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building and
ขณะที่ในด้านระบบส่งกำลังของ MG S5 ในรุ่น X จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่วางอยู่ที่เพลาหลัง ให้กำลัง 125 กิโลวัตต์ หรือ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร โดยจะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 8 วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 50 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มจะวิ่งได้ไกลถึง 416 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ส่วนในรุ่น V จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่วางอยู่ที่ระหว่างล้อหลัง โดยให้กำลัง 180 กิโลวัตต์ หรือ 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร โดยให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 6.1 วินาที มาพร้อมแบตเตอรี่ NMC ขนาด 64 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟเต็มจะวิ่งได้ไกลสูงสุด 550 กิโลเมตร อ้างอิงมาตรฐาน NEDC โดยทั้งสองรุ่นจะรองรับการชาร์จแบบเร็ว Quick Charge จาก 10-80% ใช้เวลาน้อยกว่า 30 นาที และรองรับการชาร์จแบบกระแสตรง DC สูงสุด 140 กิโลวัตต์ และไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือระบบตรวจเช็คอัจฉริยะ หรือ Smart Check จะได้แก่ระบบตรวจสอบแบตเตอรี่ หรือ Battery Doctor เพื่อบันทึกและวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งาน พร้อมให้คำแนะนำในการดูแลรักษาแบตเตอรี่ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น ระบบสั่งการและระบบค้นหาตัวรถ Find My Car ระบบเตือนความผิดปกติของรถยนต์ ระบบช่วยค้นหาศูนย์บริการ นัดหมาย และบันทึกการดูแลรักษาตัวรถตามระยะ ระบบตรวจสอบและฐานะแบตเตอรี่ การชาร์จ และสถานีชาร์จ รวมถึงจะมีระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Smart Connect ได้แก่ระบบนำทาง Navigation พร้อมรายงานการจราจรแบบเรียลไทม์และระบบช่วยค้นหาร้านอาหารที่พักบนแผนที่นำทางเป็นต้นครับ
Easy, it was built to be rough, but that's what makes a personality is tragedy, bruh.
และสำหรับราคาจำหน่ายของ New MG S5 EV จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยให้เลือกครับ คือรุ่น D ในราคา 719,000 บาท รุ่น X ในราคา 779,000 บาท และรุ่น V ในราคา 899,000 บาทครับ โดย MG S5 EV รถยนต์ไฟฟ้า 100% นั้น จะถูกประกอบในประเทศไทยที่โรงงานในจังหวัดชลบุรี สุดท้ายครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.